ยืมเงินลูกสัก 5,000
ฮะ
ไม่ พอแกสบายแล้วแกก็ลืมพ่อใช่ไหมจะทิ้งพ่อใช่ไหมฮะ
ฉันให้พ่อไป10,000นะ พ่อจะได้ไม่ต้องหาว่าฉันเป็นลูกเนรคุณอีก
ไอ้ลูกคนนี้มันซื่อจริงๆกว่าขอ 5,000 มันให้10,000เลยโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวต้องโทรหาขาแล้ว
เองวันนี้เราจะกินอะไรกันดีอะ
อยากกินส้มตำอ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่พาไปกิน
เดี๋ยว
<laughs> แล้วไม่อยากไปเที่ยวไหนบ้างอะ
ก็อยากนะแต่
อ้าวลูกเอ้ยสวัสดี
อ้าว พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีลูกสวัสดี
ลมอะไรพัดพ่อมาคะเนี่ย
พ่อก็นั่งรถเมล์มาเรื่อยๆนี่แหละปวดหลังปวดไหล่ไปหมดเลยลูกเอ้ย
อ้าวแล้ว
โอ้ย
พ่อจะมาทำไมไม่บอกล่ะครับผมจะได้ขับรถไปรับไม่เห็นต้องลำบากนั่งรถมาเองแบบนี้เลยอะ
เฮ้ยไม่เป็นไร พวกแกทำงานกันเหนื่อยๆจะได้พักผ่อนมันมัวแต่มารับมาส่งอยู่เนี่ยนะเอารถเมล์ได้ไม่ต้องห่วง
งั้นเดี๋ยวอิงไปเอาน้ำให้พ่อก่อนนะ
เฮ้ยไม่ต้อง ไปรบกวนหรอกนะนี่วันนี้มีพ่อมีเรื่องสำคัญมาบอกหน่อยรบกวนนิดนึงนะพอดียายข้างบ้านแกไปทำบุญแล้วก็เลยชวนพ่อด้วยพ่อก็อยากจะทำบุญสัก 2,000 ลูกพอจะช่วยให้บ้างได้ไหม
อ๋อ ได้ครับพ่ออ่า อ่ะอิง
นี่ค่ะ
โอ้โหนะเดี๋ยวพ่ออนุโมทนาสาธุด้วยอนุโมทนาสาธุ ด้วยนะครับ
สาธุครับพ่อ
งั้นเดี๋ยวพ่อขอตัวก่อนเลยนะ
อ้าวแต่เดี๋ยวพ่อทำไมพ่อรีบกลับจังอ่ะเรายังไม่ได้มาคุยอะไรกันเลยนะ
นั่นสิครับรีบไปไหนอะครับ
คือไม่มีอะไรเดี๋ยวยายแกจะรอนะเพราะว่า จะรีบไปด้วยรถป้าป่า
อ๋ออ๋อ
รถป้าป่ามันรออยู่
อ๋อ
อ๋อ
นะงั้นเดี๋ยวพ่อไปก่อนนะลูก
ครับ เออเออเออดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
เจริญเจริญนะลูกนะ
กลับดีๆนะพ่อ พ่อนี่มาไวเคมเร็วจริง
อิง พ่อเขาทำตัวแปลกๆเนาะทำไมเขาต้องรีบร้อนอะไรขนาดนั้นด้วย
ๆอิงก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่แป๊ก
อ้าวอิง
อ้าวพ่อมาทำไมไม่บอกอิงก่อนเนี่ยทำตัวลึกลับนะเนี่ย
<laughs> มีอะไรหรอกวันนี้พ่อมาเนี่ยก็อยากจะรบกวนลูก ขอยืมเงินลูกสัก 5,000
ฮะ
5,000จ้ะ
แต่อาทิตย์ที่แล้วอิงเพิ่งให้พ่อไป2,000นี่เองคะนี่พ่อจะเอา5,000อีกแล้วเหรอ
เนี่ย แกทำไมต้องพูดมากขนาดนี้วะฮะเนี่ยทำไม พอแกสบายแล้วแกก็ลืมพ่อใช่ไหมจะทิ้งพ่อใช่ไหมฮะ
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะพ่อ
ทำไมอ่ะขอนี่ขอหน่อยเนี่ยพูดมากจังเลยขอแค่นี้ไม่ได้ไงหรือว่าแกจะให้พ่อไปนั่งขอทานที่สะพานลอย
เออ
ฮะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะพ่อ
โธ่
แต่พ่อมาหาอิงทีไรอ่ะพ่อก็พูดแต่เรื่องเงินทุกทีเลย ไม่เคยมาถามไถ่อิงเลยว่าอิงเป็นไงบ้าง
เนี่ย นี่แกจะบ่นทำไมวะขอนิดขอหน่อยเนี่ยฮะ หรือว่าแกจะให้พ่อไปนั่งขอทานสะพานลอย
ไม่จ้ะไม่จ้ะ นี่นะพ่อ ฉันให้พ่อไป10,000นะ พ่อจะได้ไม่ต้องหาว่าฉันเป็นลูกเนรคุณอีก
ลูกน่ารักจริงๆเลย <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นอภิชาตบุตรรู้ไหม <laughs> เป็นลูกที่กตัญญูนะงั้นเดี๋ยวพ่อกลับก่อนนะ <laughs> เพราะว่า
ขับแล้วเหรอพ่อ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะหมดมันจะค่ำแล้วเนี่ยรู้ไหมโอเคนะ
ขับดีๆนะ
เออ ไอ้ลูกคนนี้มันซื่อจริงๆกว่าขอ5,000มันให้10,000เลยโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวต้องโทรหาขาแล้ว ฮัลโหล สวัสดีผมเอง เดี๋ยวนี้ผมจะเข้าไปนะ เตรียมขาให้พร้อมด้วยทุกขามาหมดนะรู้ไหม <laughs> วันนี้เงินเยอะเงินเยอะ เดี๋ยวไปนี้สิโอเคแค่นี้นะ อิง
เอ้าพ่อมาทำไมไม่บอกอิงก่อนเนี่ย
ไม่เป็นไร
ดึกลับอีกแล้ว
นี่พ่อมีเรื่องรบกวนลูกหน่อยอ่ะ พ่อจะมายืมเงินลูกสัก20,000อ่ะ
ฮะ พ่อจะเอาเงินไปทำอะไรตั้งเยอะแยะ20,000นี่พ่อรู้ไหมอะว่าอิงไม่ได้ทำงานนะทุกวันเนี้ยอิงก็ใช้แต่เงินพี่ป๊อกนั่นแหละ
ก็ทำไมล่ะแล้วแกเป็นเมียมันน่ะฮะทำไมจะเอาเงินมันมาใช้ไม่ได้ แล้วพ่อนี่ก็เป็นพ่อตามันน่ะฮะจะเอาเงินมันมาใช้มันไม่ได้หรือไง ฮะ
แต่ว่า
ไม่ต้องต่อมาตั้งแต่แล้วนะนี่แกรีบเอาเงินมาให้ฉันเถอะฉันจะรีบไปทำธุระ
อิงไม่มีหรอกพ่อ มีก็แต่เงินที่พี่ป๊อกอะฝากไว้ก็จะให้อิงไปฝากธนาคารนั่นแหละ
เอออันนั้นแหละเอามาให้พ่อก่อนนะ ลูกลูกลูกเอามาให้พ่อก่อนเลยเร็วๆเข้านะ ถ้าลูกไม่ให้พ่องานนี้นะ พ่อตายแน่ๆเลยลูก
ตายเลยเหรอพ่อ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะใครทำอะไรพ่ออะ
ไม่เป็นไรเราเรื่องนั้นเดี๋ยวพ่อมาอธิบายให้ลูกทีหลังนะตอนนี้ ลูกเอามาให้พ่อก่อนเนอะเร็วนะเอามาให้พ่อไปใช้ก่อนไปทำธุระก่อนเร็ว
พี่ป๊อกฝากเงินเราไว้แล้วถ้าเราให้พ่อไปเราก็ต้องทะเลาะกับพี่ป๊อกแน่เลยอะแต่ถ้าเราไม่ให้พ่อพ่อบอกว่าอาจจะถึงตายได้เลยอะ นี่ทำไงดีอะทำไงดี นี่จ้ะพ่อ
เออดีมากเลยลูกลูกน่ารักมากเลยพ่อขอบใจลูกมากนะ แล้วเดี๋ยวพ่อจะมาเล่าอะไรให้ฟังนะโอเคนะพ่อ
จะกลับแล้วเหรอพ่อ
จ้าจ้า เออเดี๋ยวลูกลูกมีสัก100ไหมเป็นค่าแท็กซี่อ่ะ
พ่อ
เออน้ำอย่าไปดุพ่อนักเลยนะเอามาเถอะนะ ค่าแท็กซี่เดี๋ยวไม่มีจ่ายตังค์มันเอาไปเออนะลูกน่ารักมากเดี๋ยวพ่อมานะลูกนะ
ฮะ เงินที่พี่ให้อิงไปอ่ะอิงให้พ่อไปหมดเลยเหรอ
อิงขอโทษจริงๆนะพี่แต่อิงไม่มีทางเลือกจริงๆอะถ้าอิงไม่ให้พ่อไปพ่ออิงต้องตายแน่ๆเลยอะพี่
แต่มันไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆเลยนะอิง โอ้ยโบนัสทั้งปีของพี่เลยนะ ทำไมพ่อเขาเดือดร้อนอะไรต้องใช้เงินอะไรขนาดนั้นน่ะ
อิงอิงอยู่ไหมลูกช่วยพ่อด้วยลูก อิง อิง
อิงมาตะโกนหน้าบ้านน่ะอิง มีอะไรอ่ะ
อิงอยู่ไหมลูกช่วยพ่อด้วยลูก อิง อิง โอ้ลูก
อ้าวพ่อ
ช่วยพ่อด้วยลูก พ่อแย่แล้ว เอา คือว่า เรื่องมัน
เดี๋ยวพ่อเป็นอะไรครับเนี่ยทำไมถึงต้องรีบร้อนขนาดเนี้ยไปทำอะไรมาครับไหนลองเล่าให้ผมฟังสิครับ
คือเรื่องมันเป็นแบบ
น้อยแก่บอกว่าจะกลับมาเอาเงิน ว่าแล้วเชียวว่าต้องหนีมาที่นี่อย่าหัวหลอนักเลย
คุณครับ นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย คุณ มีอะไรกับพ่อผมหรือเปล่าครับ
ก็ไอ้แก่เนี่ยไปเล่นไพ่บ้านฉัน เห็นว่าเล่นทุกวันหรอกนะถึงให้เงินยืมอ่ะ สุดท้ายเล่นจนหมดตัวจนฉันต้องตามมาเอาเงินถึงที่เนี่ย
พ่อฉันติดหนี้คุณเท่าไหร่อะคะ
22,000 บวกกับค่าแท็กซี่เมื่อกี้อีก120 เป็น
เฮ้ย
22,120
อะไรค่าแท็กซี่อะไรฮะไม่เกี่ยวอะไรด้วยโธ่จะตามฉันมาเองอ่ะเฮ้ยหน้าด้านไปขอค่าแท็กซี่เขาอีก
น้อยติดเงินแล้วยังพูดมากนะโดนสักทีไหม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมว่าคุณน่ะ กลับไปก่อนดีกว่าครับส่วนเรื่องเงินที่คุณพ่อติดไว้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นคนจัดการให้เอง ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมจะจัดการเคลียร์ให้เรียบร้อยทุกบาททุกสตางค์คุณกลับไปก่อนนะครับ
แล้วอย่าเบี้ยวฉันนะคืนเงินด้วย
ครับไม่ต้องกลัวนะครับ
แก่
พ่อ เรามีเรื่องต้องคุยกัน
พ่อขอโทษจริงๆนะกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกครับพ่อ แต่ต่อไปเนี้ย พ่อต้องเลิกพวกนี้อย่างจริงจังนะครับ ห้ามกลับไปเล่นมันอีก พ่อก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ มันไม่เคยทำให้ใครรวยไม่เคยทำให้ใครเจริญ มีแต่ตกต่ำลงเรื่อยๆ ไฟไหม้ครั้งเดียวก็ไม่เท่ากับพ่อเนี่ยไปอยู่กับอบายมุขพวกนี้
อิงเสียใจมากนะพ่อที่พ่อโกหกอิงอะ พ่อรู้ไหมอะ ว่ากว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทอะมันยากลำบากแค่ไหน
พ่อขอโทษจริงๆลูก พ่อไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้พ่อก็คิดว่าทำไปเล่นไปเนี่ยก็เพื่อแก้เหงาเพื่อจะมีโชคลาภกับเขาบ้าง แต่มันก็ไม่นึกเลยว่ามันจะถลำลึกไปถึงขนาดนี้ลูก
พ่อครับ การเล่นแก้เหงาแบบนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับ มันไม่เคยทำให้ใครรวย จำไว้เลยนะครับ ต่อไปเนี้ย พ่อห้ามกลับไปเล่นกลับไปยุ่งกับมันอีกเด็ดขาด เข้าใจไหมครับพ่อ
อิงผิดเองค่ะพี่ป๊อกที่แต่งงานแล้วไม่ยอมรับพ่อมาอยู่ด้วย ปล่อยให้พ่อต้องจมอยู่แบบนั้น จนนำพาพ่อไปสู่ในสิ่งที่ไม่ดี
ไม่เป็นไรอิงอย่าโทษตัวเองเลยนะ พี่เองอ่ะก็มีส่วนผิด ที่พี่อ่ะมัวแต่ทำงาน ไม่ได้สนใจพ่อเขาเลยว่าพ่อเขาอ่ะ จะเหงาหรือจะเดียวดายขนาดไหน พี่ลืมไปว่า คนแก่ ก็ต้องการดูแลเอาใจใส่
งั้นต่อไปเนี้ยพ่อมาอยู่กับพวกเรานะ เดี๋ยวพวกเราสองคนน่ะจะดูแลพ่ออย่างดีเลย
ใช่ครับพ่อ
พ่อขอบใจลูกมากนะ พ่อสัญญาลูก ต่อแต่นี้ไปพ่อจะไม่ยุ่งกับมันอีกแล้ว พ่อให้สัญญาลูก
ครับพ่อ